ภายใต้แผนกิจกรรมยกระดับมาตรฐานชั้นทางของกรมทางหลวงชนบทและแผนแม่บทด้านการขนส่งและจราจรในเมืองภูมิภาคและจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งศึกษาโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สนข.ได้พิจารณาเห็นว่าโครงการก่อสร้างและปรับปรุงเส้นทางสาย พช สองศูนย์หนึ่งห้า แยก ทล ยี่สิบเอ็ด ถึงเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์จัดอยู่ในแผนงานด้านการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์และกลยุทธ์การพัฒนาของจังหวัดทั้งนี้สายทางดังกล่าวมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นทางสัญจรรอบตัวเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการต่อเติมโครงข่ายทางหลวงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและยกระดับมาตรฐานทางหลวงตลอดจนบรรเทาปริมาณจราจรของถนนทางหลวงแผ่นดินและโครงข่ายถนนภายในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินโครงการสำรวจออกแบบถนนสาย พช สองศูนย์หนึ่งห้า แยก ทล ยี่สิบเอ็ด ถึงเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งผลการศึกษาพบว่าในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรจากที่ตั้งโครงการ พบแหล่งโบราณสถานจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ กำแพงเมืองและป้อมเมืองเพชรบูรณ์ วัดไตรภูมิ วัดโบสถ์ชนะมาร และวัดโพเย็น ดังนั้นโครงการจึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม สำนักสำรวจและออกแบบ กรมทางหลวงชนบทจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการจ้างที่ปรึกษาดำเนินการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ถนนสาย พช สองศูนย์หนึ่งห้า แยก ทล ยี่สิบเอ็ด ถึงเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับโครงการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม พื้นที่ศึกษาในระยะ ห้าร้อย เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางของโครงการ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลนางั่ว ตำบลในเมือง และตำบลเสดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้การศึกษาโครงการมีความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมจราจร สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคม และส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและชุมชนน้อยที่สุด การศึกษาโครงการจะมีขอบเขตการศึกษาครอบคลุมใน สาม ด้านหลัก ประกอบด้วย การศึกษาด้านวิศวกรรมและจราจร การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม และการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการศึกษาด้านวิศวกรรมและจราจร จะดำเนินการสำรวจปริมาณจราจรในปัจจุบัน คาดการณ์ปริมาณจราจรในอนาคต รวมทั้งวิเคราะห์ระดับการให้บริการการจราจร และการสำรวจภูมิประเทศ เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาคัดเลือกรูปแบบแนวสายทางโครงการที่เหมาะสม โดยดำเนินการออกแบบรายละเอียด ประกอบด้วย งานรวบรวมและศึกษาข้อมูลแนวถนนโครงการ รวมทั้งบริเวณที่มีผลกระทบกับถนนโครงการ งานสำรวจพื้นที่โครงการเบื้องต้น งานศึกษาผลกระทบทางวิศวกรรมจราจร บริเวณโครงการและส่วนต่อเนื่อง งานสำรวจและจัดเก็บข้อมูลด้านการจราจร พร้อมการคาดการณ์ปริมาณจราจร งานทบทวนแนวสายทาง และรูปแบบโครงการเบื้องต้น สำหรับขั้นตอนการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ได้แก่ การรวบรวม ตรวจสอบ มติคณะรัฐมนตรี ระเบียบ ข้อบังคับ ข้อกฎหมาย และแผนงานต่างๆ รวมทั้งนโยบายแผนยุทธศาสตร์ต่างๆ ทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับโครงการ การศึกษารายละเอียดโครงการ นำเสนอที่ตั้งโครงการและลักษณะทั่วไปของโครงการ การวิเคราะห์รูปแบบที่เหมาะสม การออกแบบองค์ประกอบถนนของโครงการ และแผนการก่อสร้าง ศึกษารวบรวมข้อมูลภายใต้องค์ประกอบสิ่งแวดล้อม สี่ ประเภท คือ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าคุณภาพชีวิต การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งด้านบวกและด้านลบ รวมถึงระดับผลความรุนแรงของผลกระทบ ครอบคลุมกิจกรรมการดำเนินโครงการ ทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ การกำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ กรมทางหลวงชนบทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน อันจะเอื้อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินงาน และเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน จึงได้กำหนดให้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโครงการอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาการศึกษา ตลอดจนปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจัดให้มีกิจกรรมการประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน จำนวน สาม ครั้ง ได้แก่ การประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน ครั้งที่หนึ่ง เพื่อนำเสนอข้อมูลความเป็นมาของโครงการ วัตถุประสงค์ ขอบเขตการศึกษา แผนการดำเนินงาน การนำเสนอแนวทางในการออกแบบ และแผนการมีส่วนร่วมของประชาชน การประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน ครั้งที่สอง กลุ่มย่อย เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการดำเนินงาน ข้อมูล รูปแบบการออกแบบถนน และแนวทางเลือกโครงการ การประชุมรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน ครั้งที่สาม เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานทั้งหมด การเสนอร่างผลการออกแบบถนน แนวเส้นทางที่ได้ทำการออกแบบ ผลการศึกษาด้านสังคมและการใช้ประโยชน์ที่ดิน รวมถึงร่างมาตรการป้องกันและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม และผลการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ทั้งนี้ กรมทางหลวงชนบทมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ถนนสาย พช สองศูนย์หนึ่งห้า แยก ทล ยี่สิบเอ็ด ถึงเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร ลดอุบัติเหตุในการเดินทาง ตลอดจนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจร รวมถึงเป็นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการของระบบทางหลวงชนบทในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม สร้างถนนเชื่อมโยงโครงข่าย กระจายการเข้าถึงทุกมิติ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน บนการพัฒนาอย่างยั่งยืน